เราทำกุรบานเนี่ยเราจะได้อะไรท่านนบีท่านนบีบอกว่าทุกเส้นขนที่อยู่ในสัตว์ที่เราเชือดเนี่ยคือหนึ่งความดีที่เราจะได้รับจากอัลลอฮฺตะอาลานะ ขนาดไหนล่ะนะวัวตัวหนึ่งเนี่ยเราลองคิดดูซิว่านะมันจะมีขนสักกี่เส้นนะฉันก็ไปหามานะเปิด Google ดูนะถามว่านะวัวตัวหนึ่งเนี่ยมันมีขนกี่เส้นเขาบอกว่าในทุกๆหนึ่งตารางเมตรเนี่ยนะวัวแต่ละตัวเนี่ยจะมีขนหนึ่งล้านเส้นด้วยกัน และในวัวแต่ละตัวเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีหนังนะในประมาณส่วนหกตารางเมตรด้วยกันแสดงว่าวัวตัวขนาดพอประมาณตัวหนึ่งเนี่ยนะจะมีขนทั้งหมดหกล้านเส้นด้วยกันโอ้ชออัลลอฮ์หกล้านเส้นบวกกับเข้ากับหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่ทำกุรบานจะได้รับความดีนะในทุกๆเส้นขนเนี่ยหนึ่งความดีก็เท่ากับว่าถ้าเราทำหนึ่งตัวไม่แบ่งส่วนใครเลยเนี่ยมาชาอัลลอฮ์หกล้านความดีได้ไปเลยจากการที่เราทำกุรบานหนึ่งตัวเอาไม่สามารถที่จะทำหนึ่งตัวได้แบ่งส่วนกับคนอื่นอ่าหกล้านก็หารเจ็ดไปนะก็หลายแสนอยู่เหมือนกันหลายแสนความดีแปดแสนกว่ากว่าความดีได้นะนั่นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงโปรดปรานสำหรับบุคคลซึ่งที่เขานั้นมีความตั้งใจนะไอสิ่งที่ไปหาอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยไม่ใช่เป็นเนื้อไม่ใช่เป็นเลือดของสัตว์ที่ทำกุรบานแต่มันแสดงออกถึงความตักวาความยำเกรงที่มีอยู่ในใจของคนที่ทำกุรบานอัลลอฮฺอักบัรนะ